สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิม ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะฮะ ก็ข่าวอัปเดตซื้อขายนักเตะยังมีกันอยู่เยอะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะครับ ก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ เชียร์เชลซีสุดมันต้องสิงห์เลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ฝากเพจสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ มีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายนะฮะรวมถึงของรางวัลด้วยก็ติดตามเพจของสิงห์ World of Football กันไว้นะครับอ่ะข่าวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะครับ เรื่องวันที่มีการประกาศจากฟีฟ่าอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ บอกว่าทางเชลซีเนี่ยเป็นแชมป์สโมสรโลก ทีมแรกภายใต้รูปแบบใหม่ของทัวร์นาเมนต์นะครับ ขณะที่แชมป์สโมสรโลกในรูปแบบเดิมเนี่ยจะถูกจัดเป็นประเภทใหม่ก็คือ ฟีฟ่า Intercontinental Champion และจะไม่นับว่าเป็นแชมป์สโมสรโลกอีกต่อไปภายใต้นิยามปัจจุบันนะครับพูดง่ายๆว่ามันก็คงเป็นเหมือนแชมป์ทวีปมากกว่าในสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าแชมป์ สโมสรโลกจริงๆเนี่ยก็คือเชลซีปีล่าสุดนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันข่าวอัปเดตซื้อขายนักเตะเนี่ยโรมาโน่รายงานว่าชาบี้ซิมอนเนี่ยเป็นนักเตะที่เชลซีชื่นชอบครับและประเมินค่าไว้สูงมากจากภายในสโมสร โดยยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเชลซีในตลาดซัมเมอร์นี้ ขณะที่ฟลอเรนเพเทนเบิร์กครับรายงานบอกว่าเรนาโตเวกาเนี่ยอยู่ในลิสต์เป้าหมายของแอตเลติโกมาดริด ทางเชลซีพร้อมปล่อยตัวครับหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมโดยตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโร นอกจากฟลอเรนเพเทนเบิร์กแล้วนะครับโรมาโน่ก็รายงานบอกว่า ทาง แอตมาดริดบาเยิร์นแล้วก็หลายสโมสร ใน Premier League เนี่ยต่างให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเรนาโตเวกาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเชลซีต้องการค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรสำหรับดีลของเรนาโตเวกา ขณะที่คริสเตียนฟอลฟครับรายงานบอกว่ามาโลกุสโตยังคงเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพของทางบาเยิร์นมิวนิก นอกจากนี้โรมาโน่ก็บอกว่าเชลซีกำลังเร่งเคลียร์นักเตะส่วนเกินในทีมครับหลังจากที่คว้านักเตะใหม่เข้ามาหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ตอนนี้จึงถึงเวลาที่พวกเขาต้องปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีม ขณะเดียวกันเจ้าเปโดรครับออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมครับบอกว่าขอบคุณฟุตบอลสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมอบให้ผมและสำหรับเด็กนับพัน ที่ครั้งหนึ่ง เคยฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลนะครับ ขณะเดียวกัน เดอะไทมส์ ครับก็ออกมาบอกว่ายูฟ่าได้ออกมาเตือนเชลซีและแอสตันวิลล่าครับ ว่าตรวจสอบดีลการแลกตัวนักเตะให้ดีแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการปั่นค่าตัวเกินความเป็นจริงหลังจากที่พวกเขาเคยไม่พอใจในบางดีลก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีการสลับตัวอะไรก็ตามเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มี Here we go ครับบาร์เซโลนาบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแรดฟอร์ดไปร่วมทีมแล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัว บวกกับทางออปชั่นซื้อขาด มีการบรรลุข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการกับทุกฝ่ายแล้วแต่ว่าจะมีการตรวจร่างกายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นอกจากนี้โอลิมปิกมักเซยครับก็เมื่อวานนี้มี Here we go ครับบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว ปีแอร์เอเมริก โอบาเมยองมาร่วมทีมแล้วนะครับโดยเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแกก็ยังเล่นอยู่นะสำหรับทาง ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับ ส่วนข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับก็ เวสลีย์โฟฟาน่าครับโพสต์ Instagram ถึงมาดูเอเก้นะครับเขาบอกว่าเจอกันที่สนามนะครับ ก็ protect หรือว่า protect ป้องกันข้อเท้าแกไว้หน่อยคงแซวเล่นนะครับตอนนี้เราเป็นศัตรูกันแล้วขอให้ได้โชคดีนะน้องชายนะครับอันนี้เป็น คำพูดของ ทางเวสลีย์โฟฟาน่าที่มีต่อโนนี่มาดูเอเก้บอกระวังข้อเท้าไว้หน่อยอะไรเงี้ยจริงๆแกน่าระวังตัวเองมากกว่าเพราะตัวเองเจ็บบ่อยมากนะครับ ขณะเดียวกันนะครับโรมาโน่รายงานเพิ่มเติมบอกว่าถึงเวลาที่เชลซีต้องโฟกัสกับการ ย้ายทีมแล้วนะครับก็คือการปล่อยผู้เล่นยกตัวอย่างเช่นเรนาโตเวกาครับได้รับความสนใจจากไบเยิร์นมิวนิกและสโมสรอื่นๆขณะเดียวกันเชลซีก็ชื่นชอบชาบี้ซิมมอนมากนะครับแต่ตอนนี้โฟกัสเรื่องการขายผู้เล่นกันก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าเชลซีเนี่ยจะปล่อยผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็ มีบทสัมภาษณ์ซะเยอะนะครับมีทิมฮาวเวิร์ดนะครับอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐครับออกมาบอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยเป็นคนที่พิเศษมากๆเพราะเขาไม่ค่อยหวั่นไหวอะไรเท่าไหร่เด็กคนนี้ค่อนข้างจะนิ่งเอาเรื่องเลยครับไม่มีอะไรที่ทำให้เขาสามารถหวั่นไหวได้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของทีมฮาวเวิร์ดนะครับ นอกจากนี้ครับทีมฮาวเวิร์ดยังบอกว่าเมื่อพูดถึง Premier League เนี่ยผมคิดว่าเชลซีสามารถเรียกว่าเราสามารถพูดถึงเชลซีได้ในหลายๆอย่างเลยทีเดียว นอกจากนี้บทสัมภาษณ์ของโจดี้มอริสครับอดีตกองกลางเชลซีพูดถึงโคพาเมอร์สำหรับผมแล้วเนี่ยเขาคือซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วนะครับแต่ผมยังคิดว่าเขายังต้องพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะผมคิดว่าคุณต้องเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกจึงจะได้รับการพิจารณาในขั้นตอนต่อไป ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็นี่ครับรายงานเรื่องของชาบี้ซิมมอนซะเยอะนะครับ ก็เมื่อวานนี้มีการจัด สิบเอ็ด ผู้เล่น ในดวงใจของเปโดเนโตตลอดกาลนะครับประตูเป็นรุยปาติซิโอแบ็คขวาเนลสันเซเมโดแบ็คซ้ายมาเซโลเซนเตอร์รูเบดิอัสกับเปเป้ กลางเนี่ยมีบุสเกตอีเนสตาแล้วก็เมสซี่นารุกอาซาโรนัลโดแล้วก็เนย์มาร์นะครับอันนี้คือ สิบเอ็ด ตัวจริงในดวงใจของทางฝั่ง เปโดเนโตนะครับส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆก็ มีรายงานจาก ที บี อาร์ Football ครับตีไว้เป็นลือบอกว่าอินเตอร์มิลานได้ติดต่อไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อแสดงความสนใจในการดึงตัวจาดอนซานโชมาร่วมทีมนะครับก็อาจจะต้องเปิดศึกกับทางยูเวนตุสนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ